สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ การฝึกฝนจิตเนี่ยนะ เราฝึกฝนไปทำไม ใช่ไหม บางคนก็บอกเอาฝึกฝนทำไมอ่ะจิตเราก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะปัญหามันมี นะถ้าเราสังเกต ก็คือเรื่องของความทุกข์นะ สิ่งที่พระเจ้านะครับนะตรัสรู้เนี่ย ก็มีเพียงแค่เรื่องของทุกข์แล้วก็ความดับทุกข์นี่แหละ นะที่เป็นเรื่องใหญ่นะเพราะฉะนั้นใครบอกว่าพัฒนาจิตไปทำไม นะก็สังเกตที่จิตตัวเอง ซึ่งการสังเกตที่จิตตัวเองเนี่ยนะครับเราก็ดูตรงๆเนาะ บางทีเราไม่ต้องไปถามใครหรอกแต่เราเห็นข่าวสารเราก็จะเห็นแหละนะผู้คนในโลกนี้ก็เต็มไปด้วยความทุกข์ ข่าวสารที่เห็นกันนะ เรื่องของการร้องห่มร้องไห้นะครับออกมาออกข่าวกัน นะมาฟ้องร้องคดีความกัน นะครับมาเป็นเรื่องเป็นราวกันนะมาชกต่อยกันมาทะเลาะวิวาทกันเนี่ย ก็ล้วนเพราะมันเกิดความทุกข์ขึ้นมานะความ ขัดเคืองความไม่สมหวังนะความไม่พึงพอใจ นะมันก็เกิดเป็นความร้อน นะความสับสนวุ่นวายขึ้นมาแล้วก็เป็นการก่อเหตุนะกระทำกรรมซึ่งกันและกันนะทางกายวาจาใจอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ มาถ้าเกิดว่าเรามองตรงๆเนี่ย นะโลกนี้ที่วุ่นวายเนี่ยนะมันก็วุ่นวายมาจากจิตมนุษย์นะที่วุ่นวายก่อน แล้วอะไรที่มันทำให้จิตมนุษย์เนี่ยวุ่นวายนะมันก็มีเหตุของมัน เพราะเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าจิตเนี่ยธรรมดาเป็นตัวรู้เฉยๆนะ จิตมันมีหน้าที่รู้นู่นรู้นี่รู้นั่น รู้คิดนะรู้รู้สึก นะรู้อะไรต่างๆเนี่ย นะก็เรียกว่าธรรมชาติของมันคือมีหน้าที่รู้ แต่ตัวมันเนี่ยรู้อย่างฉลาดหรือว่ารู้อย่างไม่ฉลาดเนี่ย มันขึ้นอยู่กับ เราต้องฝึกฝน นะเพราะฉะนั้นบอกว่าถ้าจิตที่ไม่ฝึกฝนเนี่ย มันก็รู้อย่างโง่ๆนะก็รู้ด้วยอำนาจของกิเลสอกุศล ซึ่งเราเรียกว่าเป็นความโง่เขลา เราจะบอกว่ากิเลสตัณหาเนี่ยนะ ราคะโลภะโทสะโมหะเนี่ย มันเป็นความโง่เขลาเนี่ยก็ไม่ผิด นะเมื่อมันมาครอบงำจิต นะมันก็มาเสี่ยมสอนจิตนะให้ทำตามนะสิ่งที่มันสอนเนี่ย คือเจ้าราคะโลภะโทสะโมหะ นะหรือว่าเจ้าตัณหาสามเนี่ยนะ ก็คือกามตัณหานะก็คือความอยากในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส นะภวะตัณหานะก็คือความอยากได้อยากมีอยากเป็นนะความดิ้นรนของจิต แล้วก็วิภวตัณหาก็คือความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นนะก็เป็นความดิ้นรนของจิตไปอีกทางหนึ่งนะที่ตรงข้ามกับภวตัณหานะ มันลักษณะแบบนี้นะครับก็คืออำนาจของกิเลสตัณหานะที่ก็มาเสี่ยมสอนจิต นะก็เลยทำให้จิตเรารู้สึกวุ่นวาย นะจิตทุรนทุรายนะแสวงหาออกไปข้างนอก ต้องไปกระทำกรรมกระทำอะไรสักอย่าง นะและสุดท้ายก็ก่อเป็นเรื่องเป็นเหตุ ฟ้องร้องกระทบกระทั่งเบียดเบียนซึ่งกันและกันนะ แต่ในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าจิตเราถูกฝึกฝนนะอบรมนะด้วยธรรมะหรือกุศลธรรม นะก็คือ ทาน นะคือการแบ่งปันนะศีลก็คือความดีงามทั้งหลายนะสมาธิก็คือความสงบ นะความตั้งมั่นนะครับแล้วก็ปัญญาก็คือความเฉลียวฉลาด นะการรู้เท่าทัน นะในความเป็นสมมุตินะของความเป็นรูปและนามนะความเป็นไตรลักษณ์เนี่ย นะถ้าใครที่นะอบรมจิตนะด้วยศีลด้วยธรรมเนี่ย ก็ทำให้จิตตัวรู้เนี่ยมันฉลาด นะเมื่อมันฉลาดเนี่ย นะมันก็ ไม่ก่อเหตุ มันก็ไม่สร้างเรื่องวุ่นวาย แต่ในทางตรงกันข้ามนะมันก็ไปสร้างเหตุที่ดี นะสร้างเหตุแห่งความเจริญ นะสร้างเหตุที่ป้องกันนะความประมาท อย่างเช่นความแก่ นะความเจ็บแล้วก็ความตายซึ่งในสัตว์โลกทั้งหลายเนี่ยเมื่อเกิดมาแล้วเป็นเหมือนกันหมดเลย นะแล้วก็ป้องกัน นะเหตุนะในอนาคตที่อาจจะเกิดจากวิบากกรรมที่ไม่ดีนะเพราะเราก็ไม่ทราบหรอกนะว่า แต่ละบุคคลเนี่ยนะไปทำกรรมนะแล้วจะมีวิบากที่ไม่ดีเกิดขึ้นเมื่อไหร่ วันนี้เราอาจจะสบายดีอยู่ใครจะตอบได้ว่าอีก5ปี10ปีข้างหน้าเนี่ย เราจะถูกวิบากกรรมที่ไม่ดีที่เราเคยทำมาก่อน นะในการสมัยไหนก็ไม่รู้แหละนะแล้วทำให้เราพบกับนะชะตากรรมของชีวิตที่ไม่ดี มาด้วยเหตุแบบนี้นะทุกวันเวลานาทีเราจึงควรจะเจริญ จิตนะเจริญธรรมนะให้เกิดขึ้น นะครับเพื่อเราจะสร้างบุญกุศล นะเพราะยามที่บาปอกุศลนะให้ผลเป็นวิบากในอนาคตเนี่ย นะก็ยังมีบุญกุศลนะมีกรรมดีนะมีผลวิบากที่ชาติปัจจุบันเนี่ยนะตามเขาเรียกว่าอุ้มชูนะ ก็ตามทุเลาให้ผลแห่งวิบากที่ไม่ดีเนี่ย มาลดทอนอำนาจลง นะเนื่องจากว่า ตามหลักก็ที่บอกนะครับนะถ้า กรรมเราแก้ไม่ได้นะแต่ว่าเราเจือจางกรรมที่ไม่ดีนะให้มันเบาบางลงได้ด้วยการเติมน้ำใสสะอาดก็คือบุญกุศลเข้าไปนะมันความเค็มของน้ำเกลือซึ่งเหมือนวิบากกรรมที่ไม่ดีเนี่ยมันก็ดูเหมือนว่าจะเจือจางเบาบางลง นะผลแห่งวิบากร้าย ก็จะให้ผลได้ไม่เต็มที่นะลดทอนลงนั่นเองนะครับ มันการฝึกฝนจิตเนี่ย นะครับก็คือฝึกฝนจิตให้ฉลาดนั่นเองนะฝึกฝนจิตให้มันมีกุศลธรรมบ่อยๆนะเพื่อเป็นเครื่องต้านทานอกุศลธรรมคือกิเลสตัณหานะ มันการฝึกฝนจิตเนี่ยก็เพื่อเอาสติเนี่ย นะมา จับกิเลสให้ทัน มาเห็นทันกิเลส ก็พูดง่ายๆคือสตินี่คือกุศลธรรมที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่า จะบอกว่าเป็นหลักการที่สำคัญในอริยมรรค8ก็ไม่ผิดนะ ก็คือสัมมาสติเนี่ย นะเป็น ธรรมะนะที่เชื่อมโยงใน อริยมรรค8นะไปในทุกส่วนเลยนะไม่ว่าจะเป็นสัมมาอาชีวะสัมมากัมมันตะสัมมาวาจา นะสัมมาวายามะสัมมาสมาธิสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเนี่ย จะต้องมีส่วนของสัมมาสติเนี่ยนะเชื่อมโยงประสานอยู่ตลอดเวลาเลยนะเพราะฉะนั้นสัมมาสตินี่ถึงสำคัญมากนะเพราะฉะนั้นเมื่อการฝึกฝนจิตเนี่ยบางทีเราก็เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า นะการทำสติภาวนา ก็คือการทำสติให้เจริญขึ้นนะภาวนาคือทำให้เจริญขึ้น มันเมื่อการทำสติภาวนาหรือการทำสติให้เจริญขึ้นบ่อยๆเนี่ยสติซึ่งเป็นกุศลธรรมเนี่ยมันก็สามารถจะไป เห็น หรือไปสกัดกั้นนะครับอกุศลธรรมอื่นๆ นะเช่นความฟุ้งซ่านนะครับราคะโทสะ โมหะนะความขี้เกียจ นะความท้อแท้ความอ่อนแออย่างเงี้ย นะเพราะฉะนั้นถ้าเราเจริญสติภาวนาคือทำสติให้เจริญขึ้นบ่อยๆเนี่ย นะเราก็เหมือนกับว่าการเอาสติเนี่ยนะไปคอยส่องเห็น กิเลส นะเห็นกิเลส นะไอตัวตัณหาสามเนี่ยนะเมื่อเห็นบ่อยๆเนี่ย นะก็ทำให้ จิตเราเนี่ยนะถูกอบรมด้วยสติด้วยสมาธิปัญญาบ่อยๆนะจิตมันก็มีกำลัง นะที่จะไปต้านทานพวกอกุศล นะต่างๆก็คือเจ้ากิเลสเนี่ยนะครับ ถ้าเราจะเปรียบเทียบจิตเนี่ยมันคล้ายๆกับเรือนหรือบ้านเรือนเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เข้ามานะในบ้านเรือนเนี่ยมันก็มี2อย่าง นะถ้าสิ่งที่ดีเนี่ยก็เหมือนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจใช่ไหม นะเข้ามาคุ้มครองรักษานะพิทักษ์บ้านเรือน นะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มี นะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไม่มีตำรวจนะเข้ามาคุ้มครองบ้านเรือนเนี่ย โจรผู้ร้ายนะซึ่งเห็นช่องสบโอกาสนะว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ใกล้ๆเนี่ย เจ้าโจรผู้ร้ายก็เปรียบเสมือนกิเลสตัณหาทั้งหลายเนี่ยนะราคะโลภะโทสะโมหะเนี่ยมันก็สามารถเข้ามานะครอบงำจิตได้ง่าย นะได้บ่อยๆนะมันบ้านเรือนที่ โจรผู้ร้ายเข้าบ่อยๆเนี่ยมันก็เดือดร้อนถูกไหมล่ะเราไปถึงบ้านเรือนนี่มันมีแต่โจรผู้ร้ายเข้ามาบ่อยๆนะบ้านมันก็เสื่อมโทรมทรุดโทรมนะเสื่อมทรามลงอ่ะ ถูกไหมเพราะว่าเมื่อขโมยเข้ามาแล้วเนี่ยมันไม่ได้สร้างความเจริญหรอก มันก็มาขโมยนั่นขโมยนี่ นะไปทุบงัดเจาะตรงนั้นตรงนี้นะพังหมดเลยบ้านเรือนก็เหมือนจิตอ่ะ มันจิตที่ปล่อยให้อกุศลธรรมคือกิเลสตัณหาเข้าครอบงำบ่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นราคะโลภะโทสะโมหะเนี่ย จิต ของบุคคลนั้นน่ะมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับจิตตกจิตเสื่อมทรามจิตเศร้าหมอง นะจิตไม่สดใส นะจิตแบบทึมๆนะจิตโง่เขลาอย่างเงี้ยก็เหมือนกับถ้าจิตก็แบบเสมือนเรือนบ้านเรือนก็เหมือนบ้านเรือนที่มัน ไม่ สว่างไม่สะอาด นะครับไม่มีความสงบเลยนะมีแต่ความวุ่นวายมีแต่ความสกปรก นะมีแต่ความทึมอับ นะ พังไม่พังแหล่เสื่อมโทรม นะซึ่งต่างจากจิตนะที่มีทานศีลสมาธิปัญญา นะมีสติ นะเกิดขึ้นบ่อยๆนะในสติปัฏฐาน4นะสติในกายในเวทนาในจิตในธรรม นะมีสมาธิเกิดขึ้นบ่อยๆมีจิตตั้งมั่นบ่อยๆนะครับมีปัญญาเห็นไตรลักษณ์นะใน สิ่งต่างๆนะในรูปและนามในสมมุติบ่อยๆเนี่ย นะจิตที่มีกุศลธรรมเนี่ยเข้ามาบ่อยๆมันก็จะมีลักษณะของความสะอาด นะสะอาดของศีล นะครับมีความสงบใช่ไหมของสมาธิ แล้วก็มีความ สว่างไสวอ่ะ นะมองไปทางไหนก็เห็นชัดเจนไปหมดเลยสว่างไสวด้วยปัญญานะเพราะฉะนั้นนี่คือคำเปรียบเทียบนะ มันการฝึกฝนจิตเนี่ยนะก็เพื่อเอาสตินี่แหละ นะมาส่องมาจับเห็น นะกิเลสตัณหา นะครับแล้วก็มีปัญญานะไปคอยสกัดกั้นนะเจ้ากิเลสตัณหาเหล่านี้แหละ นะจนสุดท้ายเนี่ยนะเมื่อเราให้ตำรวจนะเข้ามาบ่อยๆเร็วๆเข้าใช่ไหมอีกหน่อยพอโจรเข้าบ้านเนี่ยตำรวจก็มาปั๊บเลยจับได้ทันเลยแล้วก็ จัดการซะเลยใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้กิเลสตัณหาเข้ามาในจิตใจบ่อยๆมากๆนะแต่ว่าเราไม่ค่อยเชื้อเชิญนะตำรวจ นะไม่ค่อยให้ตำรวจเนี่ยนะเข้ามาตรวจ ใช่ไหมไม่เข้ามาสอดส่องดูแลนะในหมู่บ้านในบ้านในเรือนเนี่ย นะนานๆทีนะตำรวจจะแวะเข้ามาก็หมายถึงสติปัญญาเนี่ยนานๆจะแวะเข้ามาที นะแต่ว่าไอ้โจรผู้ร้ายเนี่ยเข้าบ้านบ่อย ท่านคิดดูสิบ้านท่านเนี่ยคือจิตอ่ะ มันจะเสื่อมโทรมจะทรามขนาดไหน นะมันจะเสียหายถูกงัดแงะนะจนพังเสียหายขนาดไหน นะแต่ถ้าเกิดเราน้อมนำศีลธรรม น้อมนำสติ นะครับปัญญาบ่อยๆนะเข้ามาสู่จิตใจเนี่ย จิตใจนั้นก็เหมือนบ้านเรือนนะที่สะอาด มีความผาสุกมีความสงบมั่นคงแล้วก็มีความสว่างไสวนะมองไปทางไหนก็ชัดเจนไปหมด นะมองไปทางไหนก็เห็นแต่ความปลอดโปร่งนะความสบายใจความมั่นคงความตั้งมั่น นะครับแล้วก็มีความดีงามนะอยู่ในเรือนจิต นะของแต่ละบุคคลแต่ละขณะนั่นเองนะนี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะ มันการฝึกฝนจิตเนี่ย มันก็คล้ายๆกับเรื่องที่ผมเล่าให้ฟังมันเหมือนบ้านเรือน จิตเนี่ยมันเหมือนบ้านเรือนนะถ้าเรานำศีลธรรมเข้ามาบ่อยๆเนี่ย บ้านเรือนเราก็จะมีความสะอาด ศีลคือความสะอาด นะสมาธิก็คือความสงบความตั้งมั่น นะครับแล้วก็ปัญญาก็คือความสว่างไสว นะมองบ้านเรือนที่เรามองเข้าไป นะมีความสะอาด มีความสงบร่มรื่น นะครับมั่นคงแข็งแรงแล้วก็มีความสว่างไสวมันน่าอยู่ขนาดไหน ในทางตรงกันข้ามเรามองไปดูอีกบ้านหนึ่ง โอ้บ้านหลังนี้เนี่ยนะเต็มไปด้วยซากปรักหักพังเต็มไปด้วยสิ่งสกปรก นะมองเข้าไปก็เต็มไปด้วยความโสโครก นะแล้วก็งอนแง่น นะครับไม่มีความตั้งมั่นมีแต่ความงอนแง่น นะมี แต่ความดำมืดนะน่ากลัว เรานึกถึงบ้านเรือนสองประเภทเนี่ย บ้านเรือนประเภทไหนล่ะ ที่มันน่าอยู่กันนะนั่นก็คือคำเปรียบเปยเหมือนกับจิตนะถ้าจิตเราไม่ฝึกอะไรมาเลยนะ โดยมากมันก็เหมือนบ้านเรือนที่ ไม่เคยทำความสะอาดนะครับอยู่ด้วยความสกปรกรกรุงรัง นะแล้วก็อยู่ด้วยความที่ไม่แข็งแรงอ่ะ งอนแง่นนะหรือผู้คนที่อยู่ในบ้านเนี่ยมันทะเลาะเบาะแว้งกันโกลาหลวุ่นวายไปหมด ตบตีทะเลาะกันนะแล้วบ้านนั้นก็ ไม่มีความสว่างสดใสเลยนะมีแต่ความอึบ อับทึบอ่ะ นะเมื่อมองไปก็ดูแล้วมันน่า อะไรมันน่าเศร้าหมองนะนั่นคือลักษณะคล้ายๆกับเรือนจิตนะเรือนจิตนะก็เหมือนบ้านเรือนอ่ะ เป็นคำเปรียบเปยเปรียบเทียบนะครับให้เป็นข้อคิดสำหรับนักปฏิบัติธรรมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ